สวัสดีครับ วันนี้ร้าน VRPHONE เราขอนำเสนอ Cardboard ที่รู้จักกันอย่างดีในวงการก็คือ Google Cardboard ครับ จุดเด่นของ Google Cardboard 2 ตัวนี้ก็คงหนีไม่พ้นราคาที่ย่อมเยา เหมาะกับเด็กหรือคนที่อยากจะลองเล่น Cardboard ดูครับ ไม่แปลกเลยที่ทุกคนจะเคยได้ยินชื่อเจ้าตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ Google เป็นผู้ออกแบบเพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้งานแบบ 360 องศาครับ ซึ่งการใช้งานก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ อันดับแรก ดันกล่องด้านในออกจากกล่องด้านนอก 2. แกะตีนตุ๊กแกด้านบนออก 3. กางกระดาษออก 4. พับกระดาษมาด้านบน 5. ติดตีนตุ๊กแกด้านข้าง 6. ใส่โทรศัพท์ 7. ติดตีนตุ๊กแกด้านบน 8. นำยางรัดที่แถมมารัดกับฝาด้านหน้าไว้ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ เจ้าตัวนี้มีความพิเศษอยู่นิดนึง ตรงที่มีปุ่มกดด้านบนเพื่อสัมผัสกับหน้าจอ เอาไว้ใช้สำหรับการเล่นเกมครับ สินค้าสามารถเลือกชมได้ที่ทางร้าน vrphone.in.th สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ